ค่ะ อาจารย์ขอทำนาย ลายมือท่านนี้นะคะ เริ่มจากด้านซ้ายเลยนะคะ จากเส้นชีวิตค่ะ เส้นชีวิต เส้นชีวิตนะคะ อาจารย์ขอเป็นสีเหลืองหน่อยค่ะ เริ่มจากนี่มาค่ะ เส้นชีวิตมาถึงส้นมือเลยนะคะ ก็แสดงว่าบางช่วงก็เป็นเกาะนิดๆ ตั้งแต่ต้น ตั้งแต่เด็กๆก็คงจะชีวิตก็ไม่ค่อยสะดวกสบายนักนะคะ แล้วก็มีเส้นสมองค่ะ เส้นสมองอาจารย์มองเป็นว่าเหมือนแตกเป็นสองทางเนาะ นี่ค่ะ เส้นนี้กับเส้นนี้ค่ะ เส้นสมองเนี่ยไม่ติดกับเส้นชีวิตนะคะ ก็ถือว่าเป็นบุคคลที่ค่อนข้างจะเชื่อมั่นในตัวเองสูงนะคะ แล้วก็ปลายสมองเนี่ยแยกเป็นสองทาง ก็ถือว่าเป็นคนที่มีสติปัญญาเฉลียวฉลาดนะคะ เส้นใจค่ะ เส้นใจจากเนินพฤหัสมานี่เลยนะคะ จากจากนี่ไปถึงเนินพฤหัสค่ะ เป็นคนที่บุคคลยกย่องนับถือเชื่อถือว่าเป็นผู้ใหญ่นะคะ แล้วก็จากเส้นพฤหัสนี้ก็มีเส้นเส้นตรงนี้เป็นเส้นเหมือนเส้นแหวนนะคะ แปลว่าเป็นคนที่เคารพนับถือ มีบุคคลเห็นก็เคารพคนนี้ แล้วก็เป็นคนที่ชอบสั่งสอนเป็นคนที่สั่งสอนผู้อื่นให้ได้ดี และลักษณะมือก็มีความกังวลหน่อยหนึ่ง แปลว่าเป็นคนที่ไม่เชื่อ คือไม่เชื่อใจ ไม่ค่อยไว้วางใจให้คนอื่นทำงานแทน เพราะว่ากลัวจะทำได้ไม่ดี ตัวเองก็ทำซะเอง ก็เลยค่อนข้างจะเหนื่อยหน่อยนะคะ แล้วก็ตรงเนินพฤหัสตรงนี้ค่ะ เป็น เอ่อ เป็นเหมือนกากบาทเหมือนดอกจันตรงนี้ก็ให้ ให้ ให้ดูให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องการงานเนาะ อาจจะมีปัญหาอุปสรรคนะคะ แล้วก็เส้นวาสนามาจากเนินจันทร์นะคะ แสดงว่ามีคนช่วยเหลือนะคะ มีคนช่วยเหลือขึ้นไปนะคะ เดี๋ยวนิดหนึ่ง เส้นวาสนาเนาะ ขึ้นไป นี่ค่ะ อ่ะ มีคนช่วยเหลือหรือได้รับความช่วยเหลือจากเพศตรงข้าม หรือมีการติดต่อเกี่ยวกับธุรกิจต่างประเทศนะคะ แล้วก็มีเส้นแยกขึ้นไปตรงนี้นะ ตรงนี้นะ เหมือนตรีนะคะ ก็แสดงว่าได้รับเงินทองไหลมาเทมา แต่ว่าต้องเก็บเงินนะคะ เพราะว่าเงินก็ไหลตกล่องไปนะคะ มีโครงการที่ใช้เงิน แล้วก็ในช่วงนี้มีเส้นอาทิตย์ นี่ค่ะ ขึ้นมานี่เลยนะคะ แต่ว่าได้เงินนะคะ ได้เงินเยอะ ได้ ได้เงินมันเหมือนเป็น อ่า ยุบลงแล้วก็มีเส้นลาภด้วยนะคะ อ่า ได้เงิน ได้เงินก้อนใหญ่นะคะ ได้มาหลายทิศหลายทางเลยนะเนี่ย อ่า บางทีได้แบบไม่คาดฝันนะคะ ได้แบบไม่คาดฝัน แล้วก็มีธุรกิจการค้า อ่า มีเส้นพุทธค่ะ สามารถติดต่อได้ เจรจาได้ แล้วก็เป็นรูปวีนะ เป็นรูปวีก็แสดงว่าสำเร็จแล้วก็ได้เงินได้ทองมานะคะ แล้วก็อยู่ไม่นิ่งนะ เป็นคนที่ อ่า ชอบเดินทางนะคะ มีเส้นเดินทาง และมีเส้นแยกตรงเนี้ย อ่า ช่วงเนี้ยอาจจะย้ายงานย้ายตำแหน่งหรือย้ายบ้านย้ายถิ่นที่อยู่นะคะ แล้วก็มีเส้น อ่า มันนี่ลาย เงินทองไหลเข้ามาเทมาตลอดเวลานะคะ อ่า มาดูด้านขวามือ ซีกขวามือนะคะ อ่า เส้น นี่ค่ะ แล้วก็มีเส้นหลักทรัพย์ มีเส้นหลักทรัพย์ตรงปลายตรงนี้นะคะ ตรงปลายเส้นชีวิต เราก็มีเส้นแยกเหมือนกับมือ มือซ้ายก็ในช่วงชีวิตเนี่ยใกล้ๆเคียงกันก็มีอาจจะมีการยกย้ายงานหรือการย้ายที่ย้ายบ้าน อ่า ย้ายที่อยู่อาศัยนะคะ แล้วก็มีเส้นชัดเจนเลยนะคะเนี่ย อ่า เส้นวาสนามานี่เลย มาจากเนินจันทร์ก็มีคนช่วยเหลือ เพศตรงข้ามช่วยเหลือ หรือคู่ครอง เอ่อ หรือได้ติดต่อกับต่างประเทศนะคะ แล้วก็มีเส้นการเงินนี่ เอ่อ ถ้า ถ้าเป็นคนที่ เอ่อ ทำการเงินนะ ทำการเงินดีลักษณะลายมือนี้นะคะ แล้วก็มีเส้น เส้น เอ่อ อาทิตย์เส้นการเงิน โอ้ มาจากข้างล่างเลยรากฐานขึ้นมายาวเลยนะคะ อ่า เป็นคนชอบทำบุญนะคะ อ่า มีใจทำบุญ แล้วก็มีตกล่องบ้างนะ ต้องเก็บเงินเก็บทองไว้นะคะ แล้วก็เส้นตรงนี้ค่ะ อ่า เส้นพุทธมานี่เลยนะคะ เส้นพุทธ อืม ตอนนี้ก็ ก็ดูเรื่องการติดต่อการเจรจา การค้าขายดูธุรกิจนะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ อาจจะมีอะไรที่เป็นปัญหาอุปสรรคนะคะ นี่มีเส้นเดินทางนะคะ ต้องดูนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็ในปีนี้ในอายุนี้ก็เกี่ยวกับเรื่องการเงินการทองนะคะ จะมีเงินทองไหลเข้ามาเทมา แล้วก็ดูแลเรื่องสุขภาพบ้างนะคะ ดูแลเรื่อง เอ่อ กระเพาะลำไส้ กระดูก เพราะว่ามีรูปดอกจันตรงนี้นะ กระเพาะลำไส้กระดูกนะคะ แล้วก็ช่วงนี้ ก็มีเงินมีทองเข้ามานะคะ อ่า เนี่ยสอง สองมือเหมือนกันเลย เป็นคนที่ชอบทำบุญนะคะ แล้วก็ให้เอาแก้วปากกว้าง แก้วไวน์ปากกว้างวางไว้ที่หน้าหิ้งพระใส่เหรียญสักสองสามเหรียญนะคะ เงินทองจะไหลมาเทมา แล้วก็มี ปลาตะเพียน อ่า ปลาตะเพียนก็เป็นคนที่ อุดมสมบูรณ์ มีกินมีใช้ไม่ขาดนะคะ แล้วก็มี เส้นอุปถัมภ์ อุปถัมภ์ก็เยอะอยู่ เยอะอยู่นะคะ แต่ว่าก็มีบางช่วงที่คนอุปถัมภ์เขาก็มีปัญหาของเขานะคะ ค่ะ เอ่อ แล้วก็ได้รับยกย่องเนี่ย มีกากบาทอยู่เนินพฤหัสนะ เป็นผู้ใหญ่ที่คนเคารพยกย่อง ข้างนี้ก็เช่นกันนะคะ อ่า ข้างนี้ก็เช่นกันที่ สมองกับ เส้นชีวิตไม่ติดกัน ก็แปลว่า เชื่อมั่นในตัวเองสูง แล้วก็สมองเป็นเกาะนิดนึงนะคะ ก็ระวังเรื่อง ความคิดความอ่าน การใช้สมองมากเกินไป ต้องพักผ่อนบ้างนะคะ อาจจะมีมึนๆปวดหัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็บั้นปลายชีวิตก็ มีหลักทรัพย์นะ มีเส้นค้ำยัน มีหลักทรัพย์ค่ะ ก็มั่งคั่งคนหนึ่งนะคะ แต่ว่าก็ต้องเก็บเงินให้ได้ นะ ต้องเก็บเป็นรูป เขาเรียก รูป ใน ใน ในรูปของสิ่งอสังหาเนาะ เพราะว่าเคลื่อนที่ไม่ได้อะ จะได้ จะได้อยู่ เพราะว่าเราก็ใช้เงินเก่งอยู่เหมือนกันนะคะ โดยเฉพาะ ตนเอง ตัวเองนะ เพราะว่าการเงิน เห็นเงินเท่าไหร่ เห็นเงินเมื่อไหร่ใช้เมื่อนั้น <laughs> เป็น เป็นคนที่ใช้เงินเก่ง ต้องหาอสังหาริมทรัพย์ ต้องเก็บในสินทรัพย์ที่เคลื่อนที่ไม่ได้นะคะ ในปีนี้มีเกณฑ์เดินทางไปต่างประเทศ ในช่วงปีนี้ดีนะ ปีหน้าให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวนะ ดูแลคนในครอบครัวด้วย บางครั้งปีหน้าเนี่ยค่ะ มันจะมีอุปสรรค นี่เส้นมุ่งมั่น เส้นแห่งความสำเร็จนะ เส้นมุ่งมั่นเป็นคนที่มุ่งมั่นที่จะสำเร็จ อืม อาจารย์ก็มองดูว่า มันก็มีเส้นหนี้สินเนาะตรงนี้นิดหนึ่งนะคะ วันนี้อาจารย์ก็ขอ ทำนายไว้เพียงเท่านี้ อ๋อ ทางด้านนี้ก็เช่นกันนะ อ่า เส้น เส้นใจก็ อ่า มาหยุดแค่นี้นะคะ มาหยุดแค่นี้ก็แปลว่าเป็นคนที่มุ่งมั่นทำการทำงานเกี่ยวกับ เอ่อ สร้างหลักทรัพย์ สร้างหลักฐาน ถ้า ถ้าสิ่งใดที่เห็นว่ามันไม่ ไม่ ไม่ได้เกี่ยวข้องกับหลักทรัพย์เราทำไปแล้ว จะ จะคิดก่อน คิดก่อนทำ เป็นคนที่คิดก่อนว่ามันจะคุ้มไหม มันจะมีประโยชน์ต่อ เอ่อ เราไหม อะไรอย่างเงี้ย เป็นคนที่คิดก่อน คำนวณก่อน ก่อนที่ทำ เป็นคนแบบนี้นะคะ ค่ะ ก็ขอให้สมความปรารถนานะคะ แล้วในปีนี้ก็ค่อนข้างที่จะดีในเรื่องการเงินการทอง แต่ปีหน้าเราก็ดูแลเรื่องครอบครัวนะ อาจจะมีอะไรบ้างนะคะ ปีหน้านะคะ มันมีกากบาทอยู่ตรงนี้นะคะ ดูบ้างนะคะ อย่าทำงานเพลินล่ะ ดูแลตัวเอง แล้วอาจารย์ก็มองแล้วว่า เอ่อ นิ้วก้อยเราอะผอม เอ่อ บางทีก็ไม่ทันเขานะ การเจรจาการอะไรไม่ทันเขา ก็ให้ระวังตรงนี้นะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้อาจารย์นัน มาสเตอร์โค้ช เอ็น แอล พี ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ